เป็นประเด็นร้อนจริงๆฮะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยทางพรรคก้าวไกลก็โดนยุบ
อืม อืม
พอเรื่องการเอามาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาหาเสียงนะครับ
ครับ
คุณทักษิณก็เลยหยิบยกขึ้นมาพอหยิบยกขึ้นมาก็โดนเขาโต้กลับแบบนี้ ทีนี้ครับมาฟังคนที่อยู่ใกล้ๆคุณทักษิณตอนที่คุณทักษิณให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้บ้างคุณเต้นณัฐวุฒิใสเกื้อนะครับเจ้าตัวออกมาชี้แจงแทนเลยบอกว่าตอนที่คุณทักษิณพูดผมก็อยู่ใกล้ๆ
อืม อืม
เพราะผมเนี่ยเป็นผู้กำกับเวทีการปราศัยหาเสียงที่อุดรธานีก็ยืนยันว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะไปกล่าวร้ายหรือว่าอะไรเลยเพราะคุณทักษิณยังพูดเลยด้วยซ้ำว่าก็ไม่ได้ไปว่าเขาไม่จงรักภักดีอะไรแต่ก็พูดในเรื่องของวิธีการว่าอย่าไปแตะโครงสร้างเท่านั้นและคุณเต้นก็ยังบอกว่าเข้าใจแล้วก็เห็นใจชะตากรรมของพรรคประชาชนด้วยนะครับเรามาฟังคุณณัฐวุฒิกันหน่อยครับคุณณัฐวุฒิใสเกื้อที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีโพสต์
อืม
เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบอกว่าผมเป็นคนกำกับเวทีปราศัยที่อุดรในฐานะผู้ช่วยหาเสียงยืนอยู่ใกล้ๆจุดที่คุณทักษิณให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวถามว่าในแต่ละเหตุการณ์มีบริบทเหมือนหรือต่างกันอย่างไรระหว่างการรัฐประหารทั้งสองครั้งมาจนถึงพรรคการเมืองถูกยุบเพราะมีนโยบายแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองคุณทักษิณก็เลยตอบกลับไปว่าเคยคุยกับคุณธนาธรโดยเล่าชะตากรรมของตัวเองให้ความเห็นเรื่องโครงสร้างและยังอธิบายด้วยซ้ำว่าไม่ได้บอกว่าคุณธนาธรหรือพรรคไม่จงรักภักดีไม่มีการพาดพิงเรื่องหนึ่งร้อยสิบสองกับพรรคก้าวไกลในการตั้งรัฐบาลเลยเออถ้าจริงๆคุณทักษิณก็ไม่ได้พูดนะ
อืม
<laughs> คุณทักษิณไม่ได้พูดว่าเอ้ยที่แค่แค่แยกส่วนพูดว่าพรรคร่วมรัฐบาลมีสัตยาบันไม่แก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็มาพูดถึงพรรคก้าวไกล
อืม อ่า ไม่ได้พูดชัดๆถึงขนาดว่าเป็นเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วม
เออ คุณคุณเต้นก็พยายามบอกว่าเนี่ยก็ไม่ได้พูดแบบนั้นเหมือนทำไม
อืม
ไปตีความกันแบบนั้นอ่ะไม่ได้มีการพูดเรื่องนี้เลยไม่ได้พาดพิงเลยหากคุณทักษิณพูดเรื่องที่คุยกันคลุมเครือหลายครั้งคุณธนาธรก็มีสิทธิ์จะเล่าโดยละเอียดครบถ้วนว่าตอนบินไปเจอได้คุยอะไรกันบ้างว่าที่จำได้ไหมฮะช่วงใกล้ๆจะตั้งรัฐบาลกันคุณธนาธรเขาบินไปฮ่องกง
อ่าฮ่องกงฮ่องกงใช่ไหมอืม
ถึงขั้นมีเลขไฟล์มีอะไรมาต่างๆนานาแต่ทางนั้นน่ะทางคณะก้าวหน้าคุณช่อพรรณิกายังแก้ต่างให้นะไม่มี
ครับอ่า
คุณธนาธรอยู่เมืองไทยแต่สุดท้ายคุณธนาธรมาให้สัมภาษณ์หลายเดือนให้หลังว่าเออไปจริงๆแต่ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยเปิดเผยว่าไปคุยกันเรื่องอะไรบ้าง
อืม
คุณเต้นบอกก็เนี่ยก็เปิดเผยมาสิก็คุยมาให้ละเอียดเลยคุยเรื่องอะไรกันหลังจากโหวตคุณพิธาครั้งแรกไม่ผ่านคุณณัฐวุฒิบอกว่าผมเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าพรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่ได้อย่างน้อยก็ตลอดสี่ปีของอายุสภานี้และเชื่อด้วยว่าตั้งแต่ยุบอนาคตใหม่ตั้งรัฐบาลไม่ได้ยุบก้าวไกลและอาจเลยไปถึงชะตากรรมของ สี่สิบสี่ สสที่อยู่ในชั้นปปชเป็นเรื่องเดียวกันอันนี้ก็คือที่เข้าชื่อขอแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะฮะ
อืม
ที่กำลังจะพิจารณาอยู่
อืม
ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นคุณณัฐวุฒิบอกว่าผมเคารพวิจารณญาณของพรรคประชาชน บอกว่าถ้าคุณทักษิณเป็นคนที่น่าจะเข้าใจปัญหาโครงสร้างดีที่สุดเราก็น่าจะเข้าใจด้วยว่าในสภาพปัญหาที่ทับซ้อนคนหรือพรรคที่โดนมาอย่างหนักเกือบ ยี่สิบ ปีอาจเลือกวิธีเผชิญปัญหาแบบหนึ่งซึ่งอาจจะเหมือนหรือต่างกับพรรคการเมืองอื่นแต่เมื่อเป็นการตัดสินใจทางการเมืองก็ต้องพร้อมน้อมรับการตัดสินใจของประชาชน การทำงานความคิดกับผู้คนในสังคมย่อมมีหลากหลายรูปแบบและวิธีการหากต้องเป็นไปตามแนวทางของพรรคใดพรรคหนึ่งเพียงอย่างเดียวก็ยากที่จะเรียกว่าวิถีทางประชาธิปไตย สิ่งที่พรรคประชาชนพบไม่มีอะไรที่พรรคเพื่อไทยไม่เคยเจอในระหว่างที่สังคมยังไม่สุกงอม พร้อมพอที่จะเปิดใจพูดคุยเรื่องโครงสร้างสิ่งที่เพื่อไทยพยายามทำคือขับเคลื่อนสังคมไปข้างหน้าทีละก้าว เรื่องสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียมเราได้พรบสมรสเท่าเทียมและครม.เพิ่งเห็นชอบการเร่งรัดหลักเกณฑ์การให้สัญชาติชนกลุ่มน้อยที่อาศัยในประเทศไทยมาอย่างยาวนานแม้อาจเป็นก้าวไม่ใหญ่นักแต่เป็นก้าวสำคัญและจะเป็นฐานยืนสำหรับก้าวต่อๆไป ผมเข้าใจและเห็นใจชะตากรรมของพรรคประชาชนเอาใจช่วยอย่าให้พบความโหดร้ายแบบที่ผมเคยผ่านไม่ประสงค์สร้างพื้นที่วิวาทะเพียงแต่เป็นผู้ช่วยหาเสียงไปกับคุณทักษิณสองคนอยู่ในเหตุการณ์จึงเล่าสู่กันฟัง
อืม
ก็ทิ้งท้าย
ครับ คือเรื่องของ หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเลยกลายเป็นประเด็นอีกหนึ่งประเด็นเลยนะครับที่ถูกพูดถึงจากการลงพื้นที่และเช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ